คนเลย
พยายามตัว
สวัสดีค่ะคุณแม
เอามาถ่ายแกไปแล้ว
่ <laughs>
เอาไปโลด
ยาย
ยายไปเดินเข้าน้ำก่อนเดี๋ยวหนูก็ไปเข้าเหมือนกัน
ไปว่าไปห้องน้ำ
เอาล่มไปด้วยล่มอยู่ในรถยายสมอนนั่นน่ะ
ล่มล่ม
ไม่ได้
เอาล่มไหมฮะ
สมอนเอาล่มให้แม่หน่อย
ทำไม มันเป็นอะไร
โอ้ยไปแล้วโอ
เอาเมื่อเช้ายายสมอนทำอะไรให้ไม่รู้
้
เอาน้องโดนล็อก
อีกอย่างก็คน <laughs> ไม่ได้ดูอะไรเลย
เข้าหน้าจอไม่ได้ทีนี้ เดี๋ยวยายก็ต้องทำคลิปขอบคุณที่
ไม่ลืมแหละแต่ลืมตลอด <laughs>
เอารูปโปรไฟล์มันขึ้น
โอ้ยเปียกเดี๋ยวละคอย
เข้ามาป้าคำใส
ฮะ
หาคิดยากเหลือเกิน
ถ่ายอยู่
หาคิดยากเหลือเกิน
ครับ ครับแม่ครับ
ดูแลตัวเองด้วย
จ้า
ครับเช่นกันครับแม่นะครับผมครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะโอเคขอบคุณด้วย อยากอยู่หลายๆวันแต่ก็เดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกส่งอเมริกาอีกนะตอนนี้
ครับ ครับแม่ ครับ
สุดยอด
อีกอ่าเออแล้วก็ส่งสวิตด้วยส่ง
นั่น
นั่น
ส่งที่ไหน อีกที่หนึ่งเดี๋ยว อังกฤษส่งไปแล้ว
ครับ
วันเสาร์นี้กำลังจะบินไปอังกฤษน้ำพริกแม่นะคะ
ครับครับ
โอเค
ขอบคุณมากสาธุด้วยค่ะ
นะคะโอเคค่ะ
ก็ขอให้แม่
แม่นก
จ้ารักเหมือนเด
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่นะครับ
ิม อย่าไปตากมากฝนนั่นน่ะทำน้อยๆหน่อย
ทำได้ทำได้ทำได้ แข็งแรงอยู่ครับ
โอเคจ้ะจ้ะ อ่าศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหกสองแปดสามห้าเจ็ดหนึ่งแปดค่ะ เบอร์ตรงแม่นกนะคะ
ครับ
ส่งได้ในประเทศนอกประเทศได้หมดค่ะ ปลาค่าจะสั่งก็ออเดอร์มาก่อนได้ค่ะ แล้วถึงจะทำต่อไปนี้จะไม่ทำของตกค้างไว้ค่ะ
ครับ
นะทุกอย่างสั่งได้ไม่ว่ากล้วยฉาบอะไรยังมี อีกไม่นานนี้ก็ จะให้มันถูกต้องทุกอย่างไม่ต้องกลัวเนาะอือกำลัง
ครับ ครับผม
กำลังมี
วิ่งเรื่องอยู่
กำลังมีโครงการว่าจะไปขออย.เลยครับ
กำลังกำลังใน
ครับ
<coughs> จ้า
ภายปีนี้ ต้องติดอย.หมดอือ
ครับผม ดีดีดี
ก็สาธุ สาธุขอให้เจริญก้าวหน้า
ออ อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อย
ครับ
กำลังจะเข้าสาธารณสุขอยู่ นั่นแหละ แต่ตอนนี้เขาสั่งไปทานก่อน ออเดอร์มาจาก
อืม ครับ
อเมริกาว่าจะลงตามร้านอย่างเงี้ย แต่เขาจะเอาไปไอ้นี่ก่อน
แล้วก็วันนี้ที่ของแม่นกนำมาให้เนาะเป็นกล้วยฉาบ
อันนั้นไว้สำหรับ
กล้วยฉาบที่แม่สาครฝากมาให้
อือฮึอือฮึ
ก็ได้เอาไปมอบให้กับโรงเรียน
อือฮึอือฮึ
บ้านสารสีห้วยน้ำเที่ยง แล้วก็จำปาดง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ครับก็
สามที่เลย
นะคะพี่สาครนะคะขอบขอบคุณมากๆเลย
ครับก็ขอบคุณแม่สาครนะครับ
จ้ะ
ครับ
คนนี้เป็นคนดีมากๆเลย
ครับ
นะ นะ
เพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้นานเราอาจจะทานไม่ทัน
ไม่ไม่ทันแน่นอน
ก็เลยมอบให้เด็กๆได้ทานกัน
แต่ว่าของแม่นี่จะใช้น้ำมันครั้งเดียวแล้วจะไม่มีไปทอดซ้ำอีก จะไม่มีกลิ่นอยู่ได้ถึงหกอาทิตย์ของแม่เพราะลงตามร้านค้าแล้ว
ครับ ครับ ครับ
มันจะไม่มีกลิ่นน้ำมันหืน เพราะว่าแม่ทอดครั้งเดียวรวดเดียว
ครับ
จะไม่ย้อนตีน้ำมันเก่ามาทอดอีก คือจะทำครั้งเดียวไม่ว่าอะไรทุกทุกอย่างเหมือนกัน อืม
ครับ
น้ำพริกทุกอย่างเหมือนกันแม่ทำสุกหมด
ครับ
แต่ถ้าอยู่ตากแดดจะให้สุกขนาดไหนก็ต้องเสียต้องอยู่ในความเย็นนิดนึง
ครับ
นะ โอเคลูกขอบคุณมาก
จ้า
ครับ
นะยายสมรเก็บหมดแล้วใช่ไหมของห้ามตกค้างนะ
เก็บหมดแล้วก็
ลมลม
ล่มไม่ใช่ล่มแม่ค่ะ
เอาไปกลางให้ก่อนไม่ได้ให้เอากลับ
เออเดี๋ยว
โอ
อันนี้ก็จะบอกลุงเหมือน
้
ครับครับ
กันจะเดินทางกลับด้วยไง
ครับผมครับ
ขอกอดหน่อย
<laughs>
ไม่ได้กอดไม่ใช่สมอนชาแนลนะคะถ้าไม่ได้กอดลุงมันมันมา
เสือ
ถ้าเรา
ไม่ถึง
ตัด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 ออกเลยนะเสือ
ยังอยู่นี่เจ้าก็สิเปลืองเนื้อเปลืองตัวโยงสิล่ะลุงเลย
ตัดออกเลยนะเสือนะ
เออฉากนี้ตัดออกนะเดี๋ยวทัวร์ลง
เออถ้าเรายังอยู่นี่เจ้าก็สิเปลืองเนื้อเปลืองตัวโยงสิล่ะ
โอ้ยหายเพิ่นกอดได้เถอะเพิ่นยังอยากกอดอยู่
มันโดนอายุโดนดอกเดี๋ยวก็ตาย
โอเค
โอ้ย
แล้ว
โอเค
พ่อฟื้นก็หัวละ <laughs> พ่อฟื้นลอย
มีใครไหม
ยายสมร
เอา
ตกใจ
จะเดิน
ลอยเอาลอยเอา
แล้วยายสมรจะไปทางไหนต่อ
เออก็จะกลับไปไปกับแม่นก
กลับบ้านเลย
ถามจริง
อ้าว
ไปกับแม่
แต่ต้องถ้าเมื่อยคือจอดนอนนะที่แม่ไม่นั่งรถด้วยนะแม่กลัวหนูพาแม่หลับ
แม่ไม่ไว้ใจยาย
ไม่มีใครไว้ใจหรอก
อ้าว
ไม่ไว้ใจก็เลยให้ขับ
เสืออยู่อยู่ด้วยตั้งสองปีเสือยังไม่ไว้ใจเลย
เสือบอกยกยกอะไรยกภูเขาออกจากอก
ยกภูเขาออกจากอกแล้ว
โอ้
พอเห็นมาแล้วถามว่ามาทำไมเหรอเสือ
โล่ง ครั้งแรกถามยายว่ามาทำไม มาเอายี่สิบวิวสันโอ้ยก็ให้กำลังใจยายแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะ
กลับเลยนะคะขอบคุณนะคะอาหารอร่อย
นานๆเจอกันทีกัน
ครับผมคร
อร่อยค่ะค่ะ
โอ้ยายทำไม
ับครับ
ลูกนะ
ถึงมาถึงนี่ก็วาง
ทำ
แข็ง
สี่
น้อยๆ
แรงแข็งแรง
ได้แน่
งาน
ครับแม่นก
เช่นกันเช่นกัน
ยายทำไมถึงมาถึงนี่ได้ก็วางใส่ไปแน่
ไปกลางลงให้แม่
จ้าไปไป
วันนี้ว่ามา
กลางลงให้แม่
ไปไป
ไป
ทำไมวะ
แม่จะได้พักผ่อนนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอ้ย
ถึงบ้านไวก็กลับพักผ่อนมาเอามากลางไว้
อ่าคุณแม่นก
ค่ะไปแล้วนะป้าคำใส
ไว้หน่อย จนจะออก
จ้าโชคดีนะคะ
ใครสนใจชุดสั่งมาได้นะคะ เดี๋ยวโทรให้ป้าคำใสอ่ะ
ครับ
จ้าขอบคุณนะคะ
เปียก เปียกออกไป
เดี๋ยว
เปียก
ไม่ได้
ลบมาให้แม่เปล่า
เปียกแล้ว ลุงก็เปียกแล้ว
ร่มแม่อยู่ไหนในรถ
ล่มเล่ม
อ๋อในรถหนูเหรอเออไม่กล้ามาแล้ว
กลางให้แม่เดี๋ยวไม่ให้กลางให้เจ้า
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ขอบคุณมากค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเอายายขึ้นทางโน้น
เจ้าเปียกไม่เป็นไรเจ้าอ่ะ ไปไหมไปนู่น
จะเดินอ้อมรถเลยเหรอทีเนี้ยเอ้า
เดินอ้อมรถเลยงานนี้
<laughs> งานนี้งานนี้
อ้าวเดินอ้อมโอ้ โอ้ยนะ
<laughs>
กลัวกลัวไม่ได้แปดนาทีว่ะ ยาย
กลัวไม่
โอ
สมอน
ได้แปดนาทีบอส
้
ดูร่มดูร่มกล้อง
โอ๊ยต้องส่งไก่วะลุง
ส่งแม่ขึ้นรถ
ส่งแม่ขึ้นรถ
ล่มมาทีนี้ล่มไปเลยเจ้าไปไหนก็ไป
แม่อยู่โน่นเลย
เอาไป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 โอเคไป
ยายสมอนกล้องกล้อง
ยังยังไม่ได้ไป
ยังไม่เอา
เอา
โอ้ยแล้วไปถอยแล้วไป
ไปส่งยายสมอนหน่อย
โอ้ไม่ไปส่งใครจะไปส่งแม่คำสายไปส่ง
ลุงลุงกล้องกล้องยายสมอนลุงกล้องยาย
เอา
แล้ว
สมอน
ไปจ้ะ
ไม่ไปส่งเหรอ
เฮ้ยกล้องกล้อง
ไม่มีลม
กล้องยายสมอนส่งกล้องด้วย
กล้องยายสมอนด้วย เอาไปส่ง
เอายายสมอน
เอาไปส่งยายสมอนจับ
เร็ว มาเร็ว
จับดู
ฮะ
กองสวยยุ่ใจมันมา
อะไรอ่ะ
ก็
โอ้อะไรนั่นน่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
อ่า สวัสดี
อาลืมร่มเหรอ เราไปเจอกันที่บ้านไม่ใช่เหรอ
เขาไม่มั่นใจยาย
ไม่ก็จะไป
เอาล่ม
เร็วเร็วเร็วเอาล่มมาเปิด
ไปบ้านแม่นกอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ใจยายเลยเหรอไม่รอเลยเหรอ
แล้วแล้วรองเท้าเราขึ้นรถยัง
เขาขึ้นแล้วแต่ว่า ไม่รอยายเลยเหรอ
เอา หรอ
ยังถาม
เออตากแดดอยู่นั่นแหละเออตากฝนอยู่นั่นแหละ
ครับ
เอาอีกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
โอ้ย
อ่าลุงถึงกับวิ่งหนีเลย
เขาเป็นลูกสาวเจ้ากับใครเขาว่า
โอ้โห เฮฮาปาร์ตี้กันเลยนะคะ
ลุงยังเมินชิดยังเมินเลย
เออ
เอากล้องตัวเองเนี่ย
เอา
กล้องเนี่ย
พูดอะกล้องเจ้า
เร็วๆเดี๋ยวไม่ทันไหนเดี๋ยวไม่ทันแม่นกไหน
ยายหมอน เดี๋ยวอีกสองนาทีจะไปเอาเอาให้ถึงเลย
แม่นกแม่นกรออยู่
ว่าให้เราเมื่อหรอมันสองนาที เราขับรถออกไปพวกเจ้าบันไดเอาก็ได้
ไปกัน
ไปไป
แม่นกรออยู่
พูดอะแม่นกเราเริ่มอยู่
แม่นกรออยู่
ไม่เป็นไรแกรอได้รอตั้งนานเองรอได้
เอา
อ้าวก็มีเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดี
ไม่แย่อะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
คุณแม่อุไรมอบค่าน้ำมันช่วยยายสมอน
โอ้ยโตโตตัวช่วยเลยเนาะตัวช่วย
ขอบคุณแม่อุไรมากเลยนะคะ
ตัวช่วย เออ
แม่อุไรขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะโอ้ดีใจ
เร็วอะไร มีค่าน้ำมันให้ยายสมอนด้วย
<laughs> มีค่าน้ำมันด้วย
โอ้
แม่
ย
เออผมกำลังไล่เราไปอยู่
ขอบคุณมาก
<laughs> ลุง
แม่ขอบคุณ
น้ำตาไหลอีกแล้ว
ไปแล้ว
มาก
พี่น้องน้ำตาไหลอีกแล้ว
นึกไม่ถึงนะคะ
ไปไปแล้วได้เงินแล้วไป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 
เอาเอาก็
ได้ค่าน้ำมันเราไป
ขอบคุณแม่มากๆนะคะขอให้แม่ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบพระคุณค่ะ
พูดอ่ะพูดวันลีแล้ว นี่พูดอ่ะ เจ้าเห็นแล้วปะ อยากอยากเห็นแล้วปะ
ขอให้แม่
เจ้าเห็นแล้วปะ
อุไรมีแต่ความสุขนะคะขอบคุณค่ะ
เราลีอยู่พูดอ่ะ
เจรถตก
เอา
ไปนอนไม่ใช่สมอน
ดูลุงด้วยดูลุงไปอยู่ไหนน่ะ
ลุงเราลีมันลีโดนแล้วไหม
ลุงไปอยู่ไหนน่ะ
เจ้าเห็นแล้วเปล่า
กอดสามรอบแล้วลุงหนีแล้ว
เออหลายรอบแล้วไปไปไป แล้วสิได้ออกมาไป
ขอบคุณแม่อุไรด้วยนะคะที่ให้ค่าน้ำมันลูกนะคะขอให้แม่ได้ ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
อ่ากล้องอยู่ทางนี้ด้วยกล้องอยู่ทางนี้
จ้าจ้าจ้า
ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญให้ร้อยเท่าพันเท่านะคะคุณค่ะ
เอาไป เอาไปแล้วลุงไปแกไม่ออกมาแล้ว
ได้ยินแล้วค่ะ
ถ้ายายสมอนไม่ไปแกไม่ออกมาแน่
ออกมาดอกนะ ต้นนี้มิดคือหยังนี่
แล้วลุงเปียกฝนอยู่นะเร็ว
เดี๋ยว
ต้นนี้มิดคือหยังนี่
ๆรีบไป
ทอดมาอีกนะ
เดี๋ยว
จ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาฟ้าไปเว้ย ไม่เห็นหรอกพวกเจ้าอ่ะ พวกเจ้าเห็นเล่าว่าเหรอ
ไปแล้ว
ไม่ได้ไปยังยัง
เหมือนดอกเห็ดละโงกเลย
ไป เราเจ้าเราเราย่านเจ้าได้ตรงนี้เลย เราเราบอกไปว่าอัน อันยาสมอนเมื่อย่านไหนเอิญข่อยได้ได้แล้ววะ ไป
เร็ว
เมื่อเราไป
เดี๋ยว
รีบไปลุงเปียกเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะเป็นไข้แล้ว
เป้าไปเป้าไปยังอ้าวโอ้ยอยู่นี่
ลุงจะเป็นไข้
ไป สิไปแล้วบ่ไป
คิดไล่ก็ไม่ยอมไปนะคะสิ
สิออกไปแล้วบ่ออก
เฮ้ย
รู้สึกว่าคลิปนี้ปังนะคะ
มึนอีก มึนอีกมึนอีก
เออ
มึนค่ะ
เดี๋ยวลุงเป็นไข้ไหน
ลุงรอเร็วเร็ว
คุณแม่
เออ ลุงจะเป็นไข้เรียกแล้วแม่แม่นกเรียกแล้ว
แล้วไล่สิบ่ได้ไปจักเทื่อได้บัดนี้
ลุงจ๋าไปแล้วบ๊ายบาย
เออไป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 หลายหลายเทื่อแล้วเจ้าหั่นน่ะ
ไป
สามเทื่อแล้ว ยังบ่ทันไปอยู่ เอ้าน้ำตาแทบไหลเลย
น้ำตาแทบไหล
อุ้ยฟ้าไป
ไปแล้ว
ก็เริ่มสิไหลแล้วน้ำตาไปดิ ไล่ยากไล่แค้นอีหลีวะ
ลุงจะได้มาแล้วลุงรักลุงเด้อ
จะมาอีกทีเมื่อไหร่
โอ้ยบ่ต้องมาเลยครับเอออยู่บ้านน่ะดูแลลูกหลานเถอะไป
แม่นกเรียกแล้ว กวักมือแวบๆอยู่
วันเดินลุงค่ะมาอีกครั้งนะคะ
ไปไปไปกลับบ้านดูแลลูกหลานคนละเจ้าอ่ะ
จ้าโชคดีนะคะ
กลับแล้วนะป้า
จ้า
ป้าเหมือนเดิมค่ะ
จ้า บ๊ายบายค่ะ
ลุงเอ้ยอภัยให้แล้วมาเถอะ
โอ้ไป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 โอ้ย
ลุงอภัย
เฮ้ยแม่นกรอ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
แค่นี้แหละพอแล้วบ๊ายบาย
พอแล้วจังเทื่อเลย
เออ เพื่อนสิเป็นหวัดเป็นไข้
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายโอเค
ไป ไปไป
ไปแล้วนะพ่อ
คลิป คลิปปังจ้าบ๊ายบาย
โอเคครับ เดินทางปลอดภัย
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะ สมอนก็เดินทางกลับแล้วนะคะ
เออเออเออยืนอยู่หันละไม่ต้องไปไม่ต้องไปยืนอยู่หัน
คุณแม่อุไรด้วยนะครับผมนะ
โอ้ครับผมสาธุครับผม
จ้า ไปแล้วนะคะ
เออไปไปไปเดี๋ยวจะเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน
บ๊ายบาย แม่นกรอแล้ว
เอ๊ะไม่ต้องรอแล้ว
ไปแล้วไปแล้วนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยนะสมอนขาไปขากลับ
ไม่ได้แล้วลุงไปแล้ว